โอ้มันจ้าเหลือเกิน คลิปนี้นะครับก็ตัดมาจากในไลฟ์ของ IG นะครับสำหรับใครที่อยากจะดูผมไลฟ์เนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ตรงนี้ แล้ววันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณพี่เลกับพี่มาร์ทมากๆนะครับที่มาร่วมสนุกกันในคลิปนี้ คลิปนี้นี่โคตรมั่วเลยผมสนุกมาก
เอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมใน retothai ซึ่งผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับผมมากับคุณภูนะครับ SXKU_IΞ นั่นเองแล้วก็
สวัสดีครับผม
คุณมาร์ทนะครับครับเอาคุณภูช่วยแนะนำตัวหน่อยครับไหนๆก็ collab กันมาเยอะแล้ว
3คลิปแล้วเนี่ยอันนี้คลิปที่3แล้วเนี่ยพี่
ใช่ไหมคุณมาร์ท
ใช่ใช่ใช่
ครั้งนี้ในที่สุดเราก็ได้กลับมาเล่นด้วยกัน3คนอีกครั้งนะครับ
สาเหตุที่หายไปนานเนี่ยไม่ใช่อะไรนะพี่เลแม่งติดทหารนี่เฮียแล้วแบบก็ทิ้งพวกเราไปเลย
ดีใจมาก
แล้วยาวเลยทีเนี้ย
โอ้ไม่ได้ทิ้งผมถูกบังคับ
อ๋อ
ตอนนี้เรามาอยู่ในห้องสีเหลืองที่คุ้นเคยนะ
ไม่พี่ประเด็นคือเฮียอยู่กลางจอเนี่ยไอ้กรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยมันคืออะไร
อ๋อมันคือเอาคิดว่ามันเป็นของประดับตกแต่งครับมันเป็นคลื่นสัญญาณตอนนี้คลื่นสัญญาณมัน
ประดับเฮียอะไรวะเนี่ย
ไม่ดีนะครับทุกคนหยุด ผมได้ยินเสียงอะไรด้วย
ผมไม่ได้ยิน
อ๋อเสียงผมตดเมื่อกี้
จริงเหรอ มาเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้
ว้าย
ได้เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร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 เฮ้ยผมได้เสียงแบบเหมือนเอาเท้าลากพื้นอ่ะ
อะไรอะไร ไหน
ว่าพี่เลแม่งคิดไปเองไงเฮียพี่เลแม่งบิวให้กูกลัว
พี่ตอนนี้ ผมมันเหนื่อย โอ้มืดตึ๊บ
อี
โอ้โห
เลย
โอ้
โอ้โห
อันนี้น่าจะของจริงแล้วโอ้โห
โอ้
แม่เจ้า อะไรวะเนี่ย
โอ้
โอ้มัน
เสียงมาแล้ว
เสียงอะไร
คุณ
เฮ้ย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 
เฮ้ยมา
เฮ้ยเฮ้ยพี่มันมาไปเร็วไปเร็ว
Hello there.
ไอ้เหี้ย
มาขวา เว้ยเว้ยเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น่ากลัวจังเลยอ่ะ
โอ้โหโอ้โอ้อย่าเหนื่อยดิจุกจุกจุกว้า
เยี่ยมเรียบร้อยเยี่ยมพลทหารแตกหนึ่ง
ขอลายไส้ดี
อันนี้คือยังไง
ขอลายไส้ดี
อ้าวเฮีย
เฮ้ย
โอ้
คุณเปล่าลงไปไหนกัน
เอากูยังไม่ได้ทำอะไรเลยเฮีย เอา Backroom
มาแบ็กรูม
The Back Room
กูกลับมาที่นี่อีกแล้วเหรอ
ดูข้างบนหัวเลย เนี่ยวิทยาศาสตร์อยู่ตรงไหนวะ
น้ำ มันเป็นโลก
ไอ้เฮียนี่มิกกี้เมาส์ไอ้มิกกี้เมาส์เถื่อน
เอาแล้วไง
<laughs>
<laughs>
มิกกี้เมาส์เถื่อน
ใคร
แย่งก่อนเลย
เอาไป
นี่ Tom and Jerry ป่ะ มันไม่ใช่ทอมแอนเจอรี่ที่เรารู้จักกันแน่นอนเลยไป สวัสดีครับทุกคนนะครับผมวันนี้
เอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชม
เสียงเฮียอะไรเนี่ย ว้ายเฮียไปเลย
คุณภูอ่ะคุณภูน่าไปทางนี้มั้ง
ผมเดินมาตามทางพี่เดินมาตามทางเลยข้ามแม่น้ำมาเป็นสะพานอ่ะ
เดินตามทาง
ว้ายเฮียตกใจหมดแล้ว
คุณตามไม่ทัน
กำลังหันกำลังหัน
มันมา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  มันมา
ไอ้เฮียแม่งไม่เกิดตรงหน้ากูเลยไอ้สัตว์ตกใจหมด